อะไร ไม่เป็นตัวของตัวเองจำได้
อันนี้รอบสองแล้วค่ะ
หนักเว้ยมั้ย
ใช่นี่รอบ
มาดูอาการโอเคมาไปตอนนี้มาดูอาการเฉยๆใช่ไหม
อ่าแต่ว่ามันก็ยังมีเป็นประทับเดิม
ไป รอบเดียวใช่ไหม หลับตามจิตสมาธิหลับตาไหม
พนมมือนะคะ
หลับตา อีตีปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขัง กุโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวตะภุสะพุทธังหลังพุทโธทเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีเลสีเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังตินิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีเลสีเลอนะยันโตอุบาริยาบาริอุบาริยาบาริอุบาริ อุบาริยาบาริอุบาริยาบาริอะไรที่อยู่ในกายที่คงค้างอยู่นะมันออกไปนะอุบาริยาอุบาริยังกายาบาริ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 เวสะบุตะเวสะบุตะเวสะบุตะออกมา ออกมาออกมาเหลืออะไรอยู่ มึงจะอยู่ทำไมจะไปไม่ไปมึงจะสู้หรือมึงจะยอม จะสู้หรือจะยอม มึงจะสู้จะยอม มึงจะสู้จะยอมน่าจะสู้ ออกไปออกไป ออกไป ไป ไป ออกไปเลยมึง ออกไปออกไปเตรียมผลออกไปลุกหลังออกไปออกไป ลุกหลังออกไปลุกขึ้นนะออกไป ออกไป ออกไป ออกไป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 ลุกไป ค้างอยู่ออกไป ออกไป ออกไปหมด ออกไปหมดออกไปหมดออกไป ออกไปออกไปค้างอยู่ออกไปนะหลุดออกไปให้หมดหลุดออกไป หลุดออกไปด้วยเวสะภุสะนะหลุดออกไปด้วยสักขะหาวุธัง หลุดออกไปด้วยเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสสะภุสะเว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 ส สะภุสะเวสะภุสะเวสสะภุสะเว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 สสะภุสะเวสะภุสะเวสะอุทเวสไอ้มึง ค้างๆหน่อยใช่ไหม นิดเดียวนิดเดียว หรืออยากจะโดนตี
ไม่
ไอสัตว์เห็นไม่เอาเข็ดไอ้เหี้ยเข็ด มาดูอาการไอ้เหี้ยค้างหน่อยเดียวนะเข็ดไหมเข็ดไหมเขียวไหม
เจอเหลือ
วันนั้นเมียโอ้โหสัตว์บวมเลย
ไม่แค่ช้ำไป
ใช้เฉยๆนะ
ช้ำ
แต่ข้าตีเบาๆนะยังช้ำเลยนะ มันคืออาคมตีไปเหี้ยไปแล้ว
ค่ะ
เกินมาคือต่อไป ก็ดูให้ดีแล้วไม่ต้องมา แต่ถ้าไม่ดี